ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่ช่องอเล็กน้ำยูดีเกม Zone โฟร์ Extreme ของเราอีกเช่นเคยครับทุกคนและสำหรับคลิปนี้มา ทำของใหม่นะซึ่งที่จริงทำเสร็จแล้วแหละนะครับ <laughs> แต่ว่าไม่ได้ทำเป็นคลิปไว้นะแต่ว่าจะมาสรุปงบคร่าวๆให้ทุกคนได้ดูกันนะผมว่า ผมทำไปทั้งหมดกี่บาทซึ่งเสียใจอยู่เหมือนกันนะที่แบบว่าไม่ตัดสินใจซื้อ ถามเอ่อซื้อครบเซตตั้งแต่ทีแรกอะก็ขายประมาณพันแปดนี่แหละได้บวกห้าบวกหกบวกเจ็ดด้วยนะครับประมาณพันแปดแต่ว่าผมตัดสินใจซื้อเดิมๆโดยการเก็บ หอมรอมริบเอง <laughs> โดยการฟาร์มบ้างเติมเองบ้างนะครับซื้อ M เองบ้างแล้วก็ได้ M จากการฟาร์มบ้างนะครับแล้วก็เก็บซื้อทีละชิ้นอันนี้ผมซื้อตั้งแต่เก็บซื้อ ทีละชิ้นเนี่ยผมซื้อตั้งแต่น่าจะ ประมาณวันที่ห้าหรือวันที่สามนะผมจำไม่ได้ประมาณนั้นนะครับซึ่งวันนี้เป็นวันที่สิบหกแล้วนะครับก็ได้ครบเซตพอดีไม่แน่ใจว่าผมซื้อ M ไปทั้งหมดเท่าไหร่นะแล้วก็ฟาร์มเองเนี่ยกี่ M นะครับแล้วก็ของ cash ก็มีโละไปบ้างนะครับซึ่งเสียใจมากโละกางเกงไป สัตว์ไม่มีกางเกงตัวอื่นเลยแล้วกางเกงตัวนั้นเป็นกางเกงที่ดีที่สุดด้วย ขายไปแค่ ห้า เอ็ม อ่ะเดี๋ยวมาดูกันท่านผู้ชมผมใช้งบไปทั้งหมดเท่าไหร่นะสำหรับเซตนี้สำหรับเซตซามูไรเดิมๆเลยนะครับมีแค่แหวนที่บวกหนึ่งนะครับนอกนั้นก็เป็นบวกศูนย์หมดเลยนะครับแล้วก็ลูกแก้วเนี่ยผมได้ซื้อลูกแก้วเหลืองอยู่แค่เจ็ดลูกนะที่ผมซื้อมาใหม่เลยก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ของแคชเนี่ยผมซื้อมาหกชิ้นนะครับอันเดิมมีหมวกวันแม่เนาะวันแม่เก่าแล้วก็มือโจรสลัดส่วนซามูไรก็ตามนี้ครับแล้วก็ลูกแก้วเนี่ยได้มาฟรีบ้างเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้แล้วกันนะท่านผู้ชมว่าแต่ละชิ้นเนี่ยผมซื้อมากี่ M นะครับแต่ว่ามันจะมีเสื้อเอ่อกางเกงเท้ามั้งที่ผมซื้อมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเลยผมไม่ได้แคปไว้นะครับไม่ได้แคปหน้าจอไว้อ่าอันแรกเลยเริ่มที่แหวนครับผมซื้อมา เจ็ด เอ็ม นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้แล้วกันนะครับอ๋อแล้วก็มีรองเท้าอันนี้แคปไว้อยู่นี่ว่า รองเท้า สี่จุดเก้าแปดห้า เอ็ม สี่ล้านเก้าแสนแปดหมื่นห้าพันนะตีไป ห้า เอ็ม นั่นแหละนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ประมาณ สิบสอง เอ็ม แล้วเนาะแล้วก็ส่วนหลังอันนี้ผิดพลาดอย่างร้ายแรงเลยนะครับขึ้นรูปในสองรูปเลยแล้วกันส่วนหลัง ผมไปซื้อมาสองอันเว้ย <laughs> อันนี้คือเป็นความผิดพลาดมากๆมหันเลยผมนึกว่าผมยังไม่ซื้อนะครับทีแรกผมซื้อไปแล้วมาอ่าอันละ ห้า เอ็ม แล้ววันต่อมาผมเห็นส่วนหลังอีกมันอันละ สี่จุดห้า เอ็ม ผมเลยซื้อมาอีกอ้าวสรุปผมซื้อมาแล้วเว้ย สรุปก็เลยกลายเป็นเสียเงินฟรีๆไปเลยแล้วก็พอเอามาขายผมขายได้อันละ สี่จุดสี่ เอ็ม เอ้ยอันนี้ขาดทุนไปอีกนะครับส่วนหลังนี่ตีไปอันละ ห้า เอ็ม นะครับที่ซื้อมาต่อมาครับหน้าอันละ เจ็ดจุดห้า นะอันนี้ผมได้มา เจ็ดจุดห้า แล้วก็ บวกเปลี่ยน rare ด้วยนะครับ เปลี่ยน rare ด้วย ห้าแสน ก็เป็น แปด เอ็ม นะครับ แล้วก็ผมนะครับได้มาอันละ ห้าจุดสาม เอ็ม นะครับ บวกเปลี่ยนเปลี่ยน rare อีกก็เป็น ห้าจุดแปด เอ็ม ตอนนี้ สามสิบ เอ็ม แล้ว แล้วก็มืออันนี้ผมก็เสียดายมากๆนะครับ มือเนี่ยผมเห็นบวกเจ็ดตอนมัน สิบล้านหกแสนนะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้เลย แต่ว่าผมไม่ตัดสินใจซื้อเพราะว่าผมคิดว่าน่าจะมีคนมาขายถูกกว่า สิบล้านหกแสน ซึ่งผมก็อยากได้เลยในราคา สิบล้านอะนะครับ แต่สรุปผ่านไปประมาณ สาม วันไม่มีเลยนะครับ แถมไอ้บวกเจ็ดนั้นหายไปด้วยนะครับ ก็เลยมาวันนี้ตัดสินใจเลย สิบสองล้านสองแสนครับท่านผู้ชม แล้วก็บวกเปลี่ยนแรด้วย แต่อันนี้ผมไม่ได้แคปหน้าจอไว้นะครับ ลืม แล้วก็บวกเปลี่ยนแรอีก ห้าแสน เป็น สิบสองล้านเจ็ดแสนครับ แล้วก็ประดับนะครับ ผมซื้อมาอันละ ห้าจุดห้า เอ็ม ครับ อันนี้ผมก็ลืมแคปไว้เหมือนกัน อันนี้ซื้อพร้อมมือเลย สองชิ้นสุดท้ายนี้นะ เพราะว่ามันเหลือแค่สองชิ้นนี้ ผมก็เลยจัดเลยวันนี้ <laughs> ประดับซื้อมา ห้าจุดห้า บวกเปลี่ยนแรอีก ห้าแสน ก็เป็น หก เอ็ม ครับ เห็นไหม งบมันบานปลายไปเรื่อยๆเลยนะท่านผู้ชม อ่า แล้วก็เสื้อกับกางเกงนะครับ ไม่ได้แคปไว้ ผมซื้อมาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเลยนะครับ ชิ้นละ ห้า เอ็ม นะครับ อ่ะ โอเคท่านผู้ชม สรุปนะครับ งบคร่าวๆของซามูไรเซตนี้เดิมๆเลยที่ผมซื้อมานะครับ ก็อยู่ที่ ห้าสิบเก้า เอ็ม นะ มันจะมี สาม ส่วนเว้ยที่ผมซื้อมาตอนมัน เอ็ม ละ สามสิบสอง บาทเนาะ ช่วงต้นเดือนเนาะ ก็จะเป็นเสื้อกางเกงแล้วก็รองเท้านะครับ สามส่วนนี้ผมซื้อมาตอน เอ็ม ละ สามสิบสอง บาทเว้ย แต่ไม่เป็นไร ตีรวมๆไปก่อนแล้วกันนะครับ เอ็ม ละ สามสิบ บาท ห้าสิบเก้า เอ็ม คูณ สามสิบ พันเจ็ดร้อย ครับท่านผู้ชม เซตนี้หมดไปเกือบ พันแปดร้อย เลยนะ พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทครับ หมดไปเกือบ พันแปดร้อย เว้ย ถ้าผมตัดสินใจซื้อบวกห้าบวกหกบวกเจ็ด ตั้งแต่แรกอ่ะ งบมันไม่บานปลายขนาดนี้ ถ้าผมตัดสินใจแบบอย่างเด็ดขาดจริงๆอ่ะ คือมันไม่ได้เสียเยอะขนาดนี้ด้วยนะครับ ทั้งซื้อส่วนหลังมาสองอันอะไรเงี้ย แล้วก็มือตอนเขาขาย สิบจุดหก เอ็ม ก็ไม่ซื้อ มาซื้อตอน สิบสอง เอ็ม อะไรเงี้ย ตอนผมเหมือนกัน ตอนผมมีราคา สี่จุดห้า เอ็ม ก็ไม่ซื้อ มาซื้อตอน ห้าจุดสาม ห้าจุดสี่ เอ็ม นี่แหละการตัดสินใจที่ผิดพลาดนะครับท่านผู้ชม อ่ะ อันนี้สำหรับซามูไรนะ ที่ผมทำไปประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับท่านผู้ชม และมาดูของ cash ที่เพิ่มเข้ามากันบ้างนะครับ ว่าหมดไปกี่ เอ็ม นะครับ เรื่องของ cash ผมอาจจะไม่ได้แคปหน้าจอไว้นะ เอาตา เอ่อ เอาตามที่ผมจำได้แล้วกัน ถ้ามีรูปเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้แล้วกันนะว่าผมซื้อมาทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย เสื้อ เสื้อตกปลาเนี่ยน่าจะซื้อมาประมาณ หนึ่งจุดห้า ครับ แล้วก็ Devil Mask Blue นะครับผมหน้ากากสีฟ้า อันนี้ซื้อมา สองจุดห้า ครับ แล้วก็รองเท้าซื้อมา สองจุดสี่ กีตาร์น่าจะ หนึ่งจุดสอง หรือเท่าไหร่วะ ตีเป็น หนึ่งจุดสอง แล้วกันนะผมจำไม่ได้ ไม่ หนึ่งจุดสอง ก็ หนึ่งจุดสี่ อ่ะ แล้วก็ประดับน่าจะประมาณ สามจุดห้า เอ็ม แล้วก็แหวนนกฮูก สี่ เอ็ม สรุปของ cash ผมทำไปทั้งหมด สิบห้า เอ็ม นะครับ สิบห้าจุดหนึ่ง เอ็ม ก็ตีไป สิบห้า เอ็ม แล้วกัน อันนี้ผมก็ตัดสินใจพลาดเหมือนกันนะ ทีแรกผมว่าจะโละของ cash ออกหมดเลยเหมือนกันแหละนะครับ แต่ว่าผมพยายามจะรอของเก่าผมขายออกเว้ย เพื่อที่จะมาซื้อของ cash ชิ้นชิ้นใหม่นะครับ แต่ว่าแม่งขายไม่ออกสักที ตั้งแต่อันนี้ราคา สองจุดห้า เอ็ม อ่ะ จนมันขึ้นมา สามสี่ เอ็ม อ่ะ ผมถึงได้ซื้ออ่ะ ตัดสินใจผิดพลาดมากนะครับ ไม่คิดว่ามันจะขึ้น มาแรกๆเนี่ย โอ้โห ผมเห็นในซองอะ สองจุดสอง สองจุดสาม อันนี้ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเก้า ด้วยซ้ำ มาแรกๆเนี่ย ดีดขึ้นมาสอง อันนี้ดีดขึ้นมาสามนะครับ แล้วก็มีอีกอันนึงก็คือหน้าอิมเว้ย หน้าอิมเดิมๆอ่ะ ผมเห็นในซองอ่ะ หนึ่งจุดเก้า เอ็ม อ่ะ แต่ว่ามันสองจิตสองใจอ่ะ ก็คืออยากได้อันนี้ด้วย แล้วก็หน้าอิมด้วยอะไรเงี้ย เลยก็เลยตัดสินใจยากนิดนึง แต่พอวันต่อมาผมก็เลยตัดสินใจว่า ไม่ใช่วันต่อมาหรอก ประมาณสัก สามสี่ ชั่วโมงต่อมาผมก็ตัดสินใจว่าจะซื้อหน้าอิม เพราะว่ามันถูกมาก หนึ่งจุดเก้า เอ็ม ก็เลยมาส่องสรุปหายไปเลย หน้าอิม อ่ะ ตามนี้นะครับท่านผู้ชมสำหรับของที่ทำมาในคลิปนี้นะครับ ซามูไร พันเจ็ด ของแคชทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบ ทั้งหมดในคลิปนี้ก็ใช้งบคร่าวๆไป สองพันสองร้อยยี่สิบสาม บาทนะครับท่านผู้ชม อาจจะไม่ได้เติมทั้งหมดอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปเลยก็เลยเอ่อก็มีอยู่ สาม ทางนะครับ ก็คือ หนึ่ง ฟาร์มเองนะครับ สอง ซื้อ M สาม ได้จากการโละของ cash นะครับท่านผู้ชม ของ cash ที่โละไปก็เป็นเสื้อ tattoo เนาะ ถอดเสื้อนะครับ แล้วก็เกง flower นะครับ หน้าอิมบวกเจ็ด เอาสามสี่มั้ง แล้วก็เท้าโจรสลัดประดับอาราเล่ หลังดาว แหวนโจรประมาณนั้นนะครับ ส่วนหมวกวันแม่เนี่ยอยากจะขายมากนะ อ๋อร้อยด้วย เดี๋ยวแม่งไม่ออกอะผมขาย แปด เอ็ม มันแพงไปหรอหรือไง อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองสักตา ลอง hotel ดีกว่า ลองเชิง ยังไม่เล่นเลยนะครับ แต่จำได้ว่ากว่าจะเก็บดาบเสร็จนี่ขาดใจตายพอดี ชิบหายแล้วบัตรดันหมดแล้วด้วย โอ้โห ต้องส่องอย่างเงี้ยเนี่ย ซื้อบัตรเฉยๆเนี่ย ใครอยากดูซามูไรลงดันอันไหนก็คอมเมนต์กันมานะครับ ซื้อมาแล้วให้รีวิวหน่อยแล้วกันอู้แต่บัตรดันแพงมาก ไอ้เหี้ย ไม่ได้เข้ามาส่องราคาบัตรดันเลยเนี่ยจะแพงมากแพงจริงครับท่านผู้ชม ซับเวย์นี่สองหมื่นหกเลยนะโอ้โหดันจีนสามหมื่น เย็ดเคซับเวย์เอ้ยไม่ใช่ hotel สองหมื่นห้าอ่ะเดี๋ยวยังไงก็ลองลงของ hotel ดูก่อนแล้วกันครับท่านผู้ชมว่ามันจะ work ไหมหรือว่าลงเป็นซับเวย์เลยดีวะซับเวย์ดีกว่าเนาะ ไปครับลุย เข้ามาก็ E เลยปุ้งนี่โดนทีเดียวอยู่นะ ดูนะกว่าจะเก็บดาบเสร็จนะท่านผู้ชม อึ๊บ นี่ผมว่านานกว่าเก็บกระบองลิงอีกนะเนี่ย แต่เซตนี้ได้มานาเยอะอยู่นะดูมานาเลยหมื่นสองเลยนะ E ได้สามครั้งเลยอ่ะเอ้ยสามหรือสี่วะ E ทีนึงมันใช้มานาเท่าไหร่อ่ะสามพัน สามสี่สิบสอง E ได้สี่ครั้งเลยเนี่ย มานาเยอะอยู่นะ E ได้สี่ครั้งเลยนะท่านผู้ชมแถมเลือดเนี่ยมีถึงหมื่นหกเลยนะ อย่างเยอะ E อย่างเดียว มาดูพลทหาร ตรงนี้เลย โอ้โหไม่หมดเหลือตัวเดียว เหลือทำไม เหลือทำไมก่อนตัวเดียว <laughs> ที่ทำมาทั้งหมดก็อย่างที่คำนวณไปตอนต้นคลิปอะเนาะ ประมาณ สองพันสองร้อย เนาะ เดี๋ยวตัวหลังมันไม่โดนเว้ย โอเค แล้วก็ส่วนเงินที่ได้มาอีกส่วนหนึ่งก็คือจากการฟาร์มนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจากการโละของเก่าออกไปนะครับ ถือว่าทำ ทำนานมากนะเนี่ย ผมตัดสินใจนานมาก ผมตัดสินใจแบบซื้อทีละชิ้นอะไรเงี้ยนะครับ ผ่านมาครึ่งเดือนแล้วเพิ่งได้ครบเซต <laughs> ไม่ตัดสินใจตั้งแต่แรกนะว่าซื้อครบเซตเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวมันไม่ได้คอนเทนต์ เออ ใครอยากดูลงดันไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วก็ผมจะไปลองเล่น พี วี พี ดูหน่อย ไม่รู้ว่ามันจะโอเคหรือเปล่านะครับ แต่ผมเกลียด E มันมาก แต่มันเท่ไง เออ พ่อหนุ่มซามู เรียบร้อยทีเดียว ขอทีเดียว เอ้ยก็จบไวอยู่นะเนี่ย หนึ่งนาทีสี่สิบสาม ไวอยู่เด้อ ทำของมาใหม่ทั้งหมด สิบห้า ชิ้นนะ รวมของแคชกับซามูไร สิบห้า ชิ้น ผมได้ซื้อลูกแก้วแค่เจ็ดลูกแบบ อีกแปดลูกนี่ได้มาฟรีก็ถือว่า โอเคไหม <laughs> ร่วง หมดแต่ เอช โรสไม่ตาย ปุ้ง นี่กว่าจะเก็บดาบ ปุ้ง เท่นะ แต่ไม่ชอบตอนเก็บดาบ มันเก็บนานไป มันดีเลย์นานกว่าตอนเก็บกระบองลิงอีกนะผม ผมว่าเนี่ย ใช่ไหม อ่ะ โอเค ท่านผู้ชมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ทำของใหม่ในคลิปนี้เสร็จสรรพหมดไปทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ เอ็ม หรือราวๆ สองพันสองร้อย นะครับ ผมไปตามหาในกลุ่ม ไม่มีใครขายเป็นชิ้นให้เลยเว้ย ท่านผู้ชม ส่วนมากขายเป็นเซตเลยนะครับ นั่นแหละ พันแปดร้อย ที่มีคนเสนอมา แต่ว่าผมไม่รับไว้ เพราะรู้สึกว่ามันแพงไป ผมว่าผมทำเอง ผมว่าน่าจะได้สัก พันห้าร้อย พันหกร้อย อะไรเงี้ย แต่ก็ถูกกว่าอยู่ดีนะ แต่ว่ามันได้เดิมๆครับ พันเจ็ด พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท อ่ะ สำหรับใครอยากดูซามูไรในฉบับไหนลงดัน ดันอะไร แล้วก็ พี วี พี นะครับ ส่วนดันแดงกับเครปนี่ไม่น่าไหวนะครับ แต่ถ้าใครอยากดูก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาทำให้ และสำหรับวันนี้ก็ฝากคุณผู้ชมด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วย เพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปนะครับผม และสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอีกเกี่ยวกับ Zone โฟร์ Extreme ของเราก็ฝากติดตามด้วย สำหรับวันนี้เช่นเคยครับ ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ ไปละ